ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เซอร์ไพรส์กลางรายการ ทนายตั้มเอ่ยขอโทษแฟนคลับอัจฉริยะ หลังเซอร์ไพรส์กลางรายการโหนกระแส อัปเดตคดีแตงโมวันนี้ ทนายตั้มเคลื่อนไหว เอ่ยขอโทษแฟนคลับของอัจฉริยะ หลังเซอร์ไพรส์กลางรายการโหนกระแส วอนให้สังคมหยุดมโน หลังหาว่าตนเอง เป็นทีมเดียวกับ 5 คนบนเรือ อัปเดตคดีแตงโมวันนี้ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันที เมื่อทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ไปเซอร์ไพรส์กลางรายการโหนกระแส ในขณะที่กำลังดำเนินรายการอยู่ ซึ่งมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นแขกรับเชิญ ปมคดีหลักฐานคดีแตงโม ล่าสุดทนายตั้มได้เคลื่อนไหวเอ่ยขอโทษ แฟนคลับพี่อัจฉริยะ พร้อมดึงสติคนที่หาว่าตนเองเป็นทีมเดียวกับ 5 คนบนเรือ วอนหยุดให้มโน โดยโพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่า วันนี้ต้องขอโทษแฟนคลับพี่อัจหลาย ๆ ท่านด้วย ที่มีการย้ำเรื่องคลิปมีดกรีดขาในรายการ หลายต่อหลายหน เพราะในมุมมองของทนายมืออาชีพ และเป็นรุ่นพี่ของน้องแตงโม คลิปหลักฐานตัวนี้ คือสิ่งที่จะทำให้คนทำผิดได้รับโทษ วงเล็บถ้ามีจริง จะกลายเป็นคดีฆาตกรรมทันทีครับ ผมมาวันนี้แบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ผมก็เสี่ยงถูกด่า แต่อยากมาแสดงจุดยืน ให้ทุกคนเห็นว่าตั้งใจมาช่วยจริงๆ ในการช่วยใดๆ ต้องเริ่มด้วยการมีหลักฐาน ไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้ เรื่องของคดีความระหว่างผมกับพี่อัดถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่จะไม่นำมาเป็นประเด็น แต่เรื่องของแตงโมมันคือเรื่องราวที่เราจะรวมพลังกัน เรียกร้องความเป็นธรรมให้เธอได้ ส่วนวันนี้ผมยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับ แต่ได้ดูแค่ภาพบนเรือกับน้ำสีชมพูจางๆ บนเบาะเท่านั้น ส่วนคนที่บอกว่าผมเป็นทีมเดียวกับ 5 คนบนเรือ รบกวนหยุดมโนนะครับ ผมเป็นทนายความให้คุณหนิงปณิตา ในการต่อสู้กับแซน จะเป็นพวกนั้นได้ยังไง สติครับสติ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ